เป็นคนชอบกินข้าวต้มปลาแต่เวลาเราจะไปซื้อข้าวต้มปลาถ้วยหนึ่งอ่ะมันไม่มีแล้วห้าสิบบาทมันจะต้องโดนแน่ๆร้อยยี่สิบบาทถ้าครั้งแรกที่เราออกไปขายแล้วมันขายหมด
ใช่ ใช่ อืม
วันที่สองออกไปมันยังขายหมดแปลว่าเราขายได้เพราะทุกคนยังสงสัยว่าทำเองไหมทำเองไหมก็ต้องลองกินค่ะก็ได้แต่บอกว่าลองชิมดูนะคะแต่ส่วนมากเขานั่งกินแล้วเขาก็มาต่อเรื่อยๆนะสามสี่วันบอกวันนี้มากินเดี๋ยวค่ะเพิ่งซื้อไปเมื่อวานก็มาติดต่อกันสี่ห้าวันก็มีค่ะ
อืม เออ เออ อืม ต้องเรียกว่าชามดีกว่าหรือกะละมังหรืออ่างดีก็ไม่รู้อะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะ พี่ก้อยนะคะ วันนี้พี่ก้อยมาอยู่ในวงเวียน ยี่สิบสอง ค่ะ จุดที่ยืนอยู่เนี่ยนะคะ คือบริเวณลานน้ำพุสำหรับร้านที่เราจะมากินวันนี้นะคะตากล้องชวนมาเหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้ว่าตากล้องรู้จักได้ยังไงนะคะ พี่ก้อยสงสัยว่าทำไมถึงชวนมากินก็เลยไปลองอ่านในรีวิวดู เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าไปไม่เคยทันต้องโทรสั่งล่วงหน้า ดารามาซื้อกันเยอะเนี่ยอีกคนนึงนะคะเขาบอกไปเร็วหน่อยไปช้าหมดก่อน วันไหนโชคดีจะได้เจอผู้ว่ามั่งนักร้องบ้าง เอ๊ะใครเนาะอยากรู้จังเลย อีกคนนึงนะคะเขาบอกว่าอร่อยทุกอย่างให้เยอะหมดไวไปช้าอดต้องโทรสั่งไว้ไม่งั้นไม่ได้กินค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ก้อยคนละหนึ่งไลค์นะคะ พูดคุยทักทายสร้างบรรยากาศดีๆในคอมเมนต์ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ถ้าทำครบหมดแล้ว เดี๋ยวไปหาเจ้าของร้านแล้วก็ไปกินอาหารของเขาพร้อมๆกับพี่ก้อยเลยนะคะ ไปค่ะ เจ้าของร้านเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ทำไมวันนี้ออกช้าเหรอคะพี่ก้อยต้องเดินเข้ามาหาในนี้เลย
ไม่ค่ะ อ่าเวลาจริงๆจะตั้งร้านประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ
ค่ะ อ๋อ แนะนำตัวเองก่อนดีกว่านะคะชื่อน้องอะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อน้องเป้ค่ะจิรนันท์บุรณดีขายข้าวข้าวต้มอะไรดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่พี่ก้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อร้านอะไรคะน้องเป้
ข้าวต้มอะไรดีค่ะ
ข้าวต้มอะไรดี
อะไรดีใช่ค่ะข้าวต้มอะไรดี
อ๋อเปิดปิดกี่โมงคะ
อ่าตั้งร้านสี่โมงครึ่งเวลาปิดไม่แน่นอนค่ะถ้าหมดก่อนก็ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็จะปิดร้านแล้วค่ะ
อ๋อ อุ๊ยขายสองสามชั่วโมงเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วมีวันหยุดไหมคะเป้
หยุดอาทิตย์จันทร์สองวันค่ะ
อ๋อ สองวันอาทิตย์กับวันจันทร์ค่ะ ข้าวต้มของเป้นี่เป็นข้าวต้มแบบไหนล่ะจ๊ะ
เป็นข้าวต้มแห้งข้าวต้มน้ำแล้วแต่จะชอบทานนะคะข้าวต้มของเป้จะมีบะเต็งซี่โครงหมูกระเพาะหมูขาหมูปีกเป็ดเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดของเป้จะเป็นแบบบะเต็งแบบเค็มอะค่ะก็คือใส่เลือดใส่ปลาหมึกแล้วก็เป็นเนื้อเป็ดเป็นปลาหมึกแห้งผัดแล้วก็จะเป็นทะเลปลากระพงกับกุ้งอะค่ะ
อืม อืม อ๋อ ปลานี่คือปลากระพงเลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะจะไม่มีหนังไม่มีก้างเป็นเนื้อเนื้อค่ะนี่
ค่ะ เริ่มขายที่ราคาที่เท่าไหร่คะ
สตาร์ทใส่หนึ่งอย่างห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งอย่างห้าสิบค่ะ
ถ้าลูกค้าเพิ่มไปก็เพิ่มเลยยี่สิบแต่ถ้าเกิดอยากทานแบบเต็ม steam แม่ค้าคิดร้อยเดียวค่ะชามละหนึ่งร้อยค่ะ
คือที่เห็นอยู่ในหม้อนี่ได้หมดเลย
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าจังหวะนั้นจะเหลืออะไร
ร้อยหนึ่ง ค่ะ ร้านทำไมถึงชื่ออะไรดีจ๊ะ
ก็เวลาไปกินข้าวต้มเราก็จะนึกแต่ข้าวต้มปลาข้าวต้มกุ้งที่มันยืนพื้นข้าวต้มซี่โครงข้าวต้มหมูสับเนี้ยเราว่ามันมีหลายอย่างจริงๆแล้วอะต้มมันมีเมนูที่อีกเยอะกว่านี้ที่สามารถมาทำข้าวต้มได้เราก็เลยคิดว่าข้าวต้มอะไรดีเอาข้าวต้มอะไรดีนะที่อยากจะให้ลูกค้าได้กินอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ อืมอืม อืม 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 แล้วร้านของเป้นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
สองปีค่ะ
สองปีช่วงโควิดเลย
พอ ใช่ค่ะตอนแรกก็ไม่ได้ขายข้าวต้มขายเป็นปอเปี๊ยะทอดมันของกินเล่นค่อยๆเริ่มไปแล้วก็เออขายข้าวต้มลองลองดูตอนเย็นเผื่อแบบคนอยากกินอะไรร้อนๆมีทางเลือกเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนชอบกินข้าวต้มปลาแต่เวลาเราจะไปซื้อข้าวต้มปลาถ้วยหนึ่งอ่ะมันไม่มีแล้วห้าสิบบาทที่เราจะได้จับต้องห้าสิบ
อืม ค่ะ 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 อืม เออ เนาะใช่
มันจะต้องโดนแน่ๆร้อยยี่สิบบาท
ใช่
ตั้งใจว่าจะมาขายข้าวต้มปลาก่อน
ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็ลามปามไปอะค่ะ
<chuckles> เลยเถิดเลย
ลามใช่ค่ะ
แล้วตอนเปิดร้านวันแรกนี่เป็นยังไงบ้างคะ?
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันแต่ว่ามันมันมันก็ได้นะพอแม่บอกว่าถ้าครั้งแรกที่เราออกไปขายแล้วมันขายหมด
อืม
วันที่สองออกไปมันยังขายหมดแปลว่าเราขายได้
อืม อ๋อ
ถ้ามันออกไปแล้วยอดมันยังลงไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ย
ปิดร้านเถอะ
มันขายไม่ได้แปลว่ามันขายได้เราก็ขาย
เออ
ก็คือก็มันก็หมดนะคะแต่ว่ามันจะไปเอื่อยๆเอื่อยๆแต่พอมีโซเชียลเข้ามาพอมีคนเริ่มเล่นโซเชียลเนาะถ้ามีโซเชียลก็เพิ่มขึ้นเป็นยอดเท่าตัวค่ะ
อืม ค่ะ เท่าตัวเลยเหรอคะ
ค่ะ
พี่ก้อยอะไปดูในรีวิวอะ เขาบอกร้านเนี้ยมีดารามีผู้ว่ามากิน
ค่ะ
อันนี้เขานึกเอาเองเปล่า จริงเปล่า?
ผู้ว่ายังไม่มีแต่อยากให้มานะคะชอบอยากให้ผู้ว่ามาเหมือนกันแต่ว่าที่มาก็มีพี่น้อยอะค่ะพี่น้อยอยู่แถวนี้เขาก็จะแวะมาซื้อผักซื้อน้อยวงภูค่ะพี่น้อยวงภูเขาก็จะแวะซื้อข้าวต้มปลาไปทานบ้างอะไรบ้างใช่ค่ะปอเปี๊ยะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาจะไม่ค่อยทานปอเปี๊ยะเพราะปอเปี๊ยะจะหมดก่อน
<chuckles> ค่ะ น้อย อ๋อ ประจำใช่ไหม? ค่ะ พี่ก้อยเห็นในรีวิวอะ รูปพี่น้อยเยอะมากจนนึกว่าพี่น้อยมีหุ้นส่วนอยู่ด้วย
<laughs>
แต่แตนมาหมดแล้วค่ะ มาหมดแล้วนะ โห ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะหิว หรือว่ามันน่ากินจนทำให้หิวก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าพี่ก้อยสั่งอะไรบ้างนะคะ ดูดิ จานแรกเนี่ย ต้องเรียกว่าชามดีกว่า หรือกะละมังหรืออ่างดีก็ไม่รู้อ่ะ ชามนี้นะคะ ข้าวต้มแห้งรวมทุกอย่างค่ะ ร้อยเดียว อืม คือเยอะมาก เยอะมากๆ ชามที่สองเบาๆนะคะ เบาๆ ข้าวต้มปลาค่ะ ข้าวต้มปลา อันนี้คือปลากระพงด้วยนะคะ ชามนี้ ห้าสิบบาทเองค่ะ โอ้ย ล้นๆ ทะลักทะลักเลยนะคะ ทอดมัน เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะคะ จำไม่ได้ แล้วก็จะเป็นปอเปี๊ยะทอด กินแกล้มกันไป คลอเคลียร์กันไปนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้กับเต้าเจี้ยวนะคะ เขาไม่ได้ใช้พริกน้ำส้มนะคะ เขาจะใช้เป็นมะนาวสดเลยค่ะ แต่ถ้วยนี้จะเป็นถ้วยที่พี่ก้อยเองเนี่ยเอามาผสมกับเต้าเจี้ยวแล้ว นี่ดู ซีฟู้ดผสมเต้าเจี้ยว แต่ตะกี้เจอผู้ติดตามคนหนึ่งอ่ะเขากินเขาบอกว่าเขามากินร้านนี้ประจำนะคะ เฮียเขาบอกว่า เขาไม่ใช้น้ำจิ้มเลย เพราะว่าอร่อยอยู่แล้ว โหชามหนึ่งเฮียกินหมดอ่ะคนเดียวแป๊บเดียวเลยนะ ลงมือเลยดีกว่า เราต้องไม่ยอมแพ้เฮียเขานะคะ คำแรกเลยพี่ก้อยขอลองข้าวต้มปลากระพงก่อนนะคะ <laughs> กินไปพร้อมๆกับฝนกำลังจะมาซดเลยดีกว่า อืม น้ำซุปเขาอะคือเป็นน้ำซุปเลยค่ะเอาเป็นว่าถ้าคนกินแบบเชงๆอะไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวของกินเนื้อปลาเลยนะคะ เนื้อปลากระพงค่ะนี่ อืมเสียงดังนิดนึงอยู่ติดกับร้านยาง เนื้อปลากระพงสดค่ะไม่มีกลิ่นคาวโอเค ชิ้นนี้นะคะพี่ก้อยมาชุบน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเต้าเจี้ยวค่ะมันจะเข้ากันมากเลยดูหน้าตาก็รู้ อืมเนื้อปลาแน่นมากเลยอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยอ่ะชามต่อไปเป็นข้าวต้มแห้งนะคะวันนี้พี่ก้อยสั่งแบบจัดเต็มหนึ่งร้อยบาทเคาะแล้วขาย ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วดูเดี๋ยวมาแนะนำนะคะว่าในชามนี้มันมีอะไรบ้างคือมันดูเยอะมากดูเยอะไปหมดเลยจนงงเลยนะคะชิ้นนี้คือปลากระพงค่ะ ปลากระพงนะอันนี้คือเน้นๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีกุ้งมาด้วยนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยก็จะมีกระเพาะหมูกระเพาะหมูนะจ๊ะแล้วก็จะมีตัวปีกเป็ดค่ะ อ่าแล้วเขาก็จะมีตัวซี่โครงนะคะซี่โครงอ่อนซี่โครงอ่อนน่าจะกินง่ายๆแล้วก็อันนี้โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะขาหมูขาหมูเด้งๆอย่างนี้เลยหู แก๊งบะเต็งเขาก็จะนัวๆกันไปนะคะนี่เลย เนื้อเป็ดกับเลือดดูดิน่ากินมากอ่ะแต่ก้องอยากกินไหม
เยอะมากนะเนี่ย
กิน มากสิใครกินดึกๆแบบ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยอ่ะ ยิ่งกว่ากินพวกแบบว่าเครื่องดื่มชูกำลังอีกอะพอกินหมดชามต้องออกไปวิ่ง <laughs> จัดไปอย่าให้คลางแคลงใจค่ะ อืม ดีมากเลยอ่ะเออปกติอ่ะเขาจะมีน้ำซุปให้ใช่ไหมถ้าสั่งแห้งอ่ะอ่าเดี๋ยวเราขอเขาดีกว่าน้ำซุปมาแล้วค่ะจัดเลยให้หายอยาก โอ้ยร้อน ปกติเขาให้มาอยู่แล้วนะคะไม่ต้องขอ ร้อนมากต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยชีวิตมันหยุดไม่ได้ต้องกินนี่เลยขาหมู อืมอุ้ยทำไมอร่อยอ่ะคือนึกว่าจะธรรมดา มันเปื่อยนุ่มละลายแล้วมันมีความหอมมากเลยอ่ะอันนี้เนื้อเป็ดนะคะเนื้อเป็ดก่อนก่อนที่จะไปปีกเป็ดนะคะ ไม่ถึงกับนุ่มนะ เนื้อแน่นแต่มันจะมีความความหอมในเครื่องหมักของเขาอะค่ะเดี๋ยวเรามาลองปีกเป็ดกัน นี่เลยนะคะปีกเป็ดชิ้นอย่างนี้เลยจัดไป อืม ร่อนร่อนมากมาถึงเพื่อนสนิทแล้วค่ะเพื่อนสนิทจริงๆชอบมาก อืม โหร้านนี้สดดีนะของเขาเนอะอืม
นี่เหมือนกินกับเล่นเลยนะได้
เออมันเยอะมากคือถ้าจะตักข้าวมันต้องล้วงเข้าไปเลยนะแต่ตัวข้าวเขาก็นุ่มกำลังดีเลยนะคะคือมันไม่ได้เละเหมือนข้าวต้มขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้แข็งแบบโจแบบแบบข้าวสวยอะค่ะ กระเพาะนะพี่ก็อยากจะกินกับน้ำซุปค่ะนี่เลยดู อืม ติดขิงมานิดนึง กระเพาะหอมพริกไทยหอมมากไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็นุ่มเปื่อยไม่เหนียวเลยค่ะเดี๋ยวมาลองบะเต็งต่อกันนะคะช่วงนี้ร้านรวงเขาใกล้ๆจะปิดแล้วมันก็จะได้ยินเสียงปิดประตูอะไรนิดนึงนะดังนิดนึงนะคะดูดิบะเต็งเอ๊ะบะเต็งมันต้องกินกับข้าวนะตากล้องนะขอตักข้าวนิดนึงนะคะคือมันมันมันต้องกินกับข้าวนิดนึงนะดูเลยติดผักมาด้วยเดี๋ยวจะหาว่าชีวิตเราทำไมไม่กินผักเลย บะเต็งอร่อย เดี๋ยวขอปิดด้วยปลากระพงดีกว่าชอบมากอร่อยดูชุบน้ำจิ้มหนักๆ อืม บอกตรงๆเลยนะถ้ากินหมดชามเนี่ย <laughs> อิ่มไปได้อีกแบบถึงพรุ่งนี้บ่ายเลยอ่ะสุดยอดมากๆสำหรับร้านข้าวต้มอะไรดีเนี่ยนะคะพี่ก้อยว่าเขาเป็นร้านรถเข็นเล็กๆริมทางนะคะแต่รสชาติของเขาเนี่ยไม่เล็กอย่างรถเขาเลยค่ะสำหรับน้ำซุปของเขาเนี่ยนะคะเป็นน้ำซุปต้มเล้งมีความใสๆเชงๆพี่ก้อยกินน่ะพี่ก้อยจะได้กลิ่นรากผักชีหน่อยๆพอซดแล้วมันก็ค่อนข้างชื่นใจเลยค่ะพอดีวันนี้เย็นแล้วพี่ก้อยก็เลยเลือกเน้นกินแบบแห้งอะนะคะเครื่องเคราทั้งหมดของเขาเนี่ยแปดอย่างไม่ว่าจะเป็นบะเต็งซี่โครงอ่อนกระเพาะเนื้อเป็ดแล้วก็อื่นๆเนี่ยคือเขาตุ๋นออกมาได้ค่อนข้างเปื่อยนุ่มแล้วก็กินง่ายเลยค่ะถ้าเราเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเต้าเจี้ยวผสมผสมกันแล้วจิ้มเนี่ยหรือราดลงไปเนี่ยมันจะทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นค่ะส่วนตัวพี่ก้อยเนี่ยต้องอวยยศให้เต็มๆแบบสุดๆไปเลยโดยเฉพาะนะคะขาหมูเนี่ยเพิ่งเคยกินขาหมูกับข้าวต้มครั้งแรกไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเข้ากันได้ขนาดนี้นะคะใครที่มากินเนี่ยพี่ก้อยต้องบอกไว้ก่อนนะคะสำหรับไอตัวขาหมูเนี่ยคือเขาจะมีขายเฉพาะแค่วันอังคารกับวันเสาร์เท่านั้นวันอื่นเขาไม่ได้มีทำไว้นะคะถ้ามากินนะแนะนำว่าให้สั่งแบบชามรวมพิเศษหนึ่งร้อยบาทไปเลยค่ะจบแน่นอนค่ะ ได้ดูในวิดีโอไปทั้งหมดแล้วนะคะไม่ต้องเชื่อพี่ก้อยทุกอย่างให้ลองไปพิจารณาแล้วก็ดูรีวิวอื่นๆเปรียบเทียบจะได้รู้ว่าเป็นรสชาติแล้วก็สิ่งที่ตัวเองชอบหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาหารทุกจานไม่สามารถที่จะทำมาให้ทุกคนชอบได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กินเป็นเพื่อนกันนะคะไปตามต่อได้ที่ Facebook Instagram TikTok แล้วก็มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ Lemon Egg นะคะใครที่มีร้านเด็ดร้านอร่อยในดวงใจนะคะเม้นบอกพี่ก้อยใต้คลิปได้เลยค่ะเดี๋ยวจะลองจดไว้แล้วไปดูรีวิวแล้วตามไปกินนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กลับยังไงเนี่ย